สวัสดีครับ ผมโปรป้อม ป้อมเพชรสารพุทธิ Director of Instruction ที่สถาบันวันดีกรีเซ็นเตอร์ครับ ทักษะในการเพิ่ม speed ในการสวิงกอล์ฟนะครับ รวมถึงความแม่นยำนะครับ เราสามารถฝึกได้กับ SKLZ Smash Bag นะครับ โดยที่ผมจะแบ่งวิธีการฝึกเป็น สาม stage นะครับ stage ที่ หนึ่ง ก็คือเรื่องของ body pivot หรือว่าเรื่องของการหมุนตัวนะครับ จับตัว SKLZ Smash Smash Bag ตัวนี้นะครับ เป็นลักษณะนี้นะทาบไว้ตรงหน้าท้องของเรานะครับ หรือตรงพุงของเรานะครับ พับตัวให้ชี้เข้าหาลูกกอล์ฟนะครับ ฝึก body pivot นะครับ หมุนไปเลยนะครับ ให้สังเกตน้ำหนักที่อยู่ที่เท้าเรานะครับ ว่าจะต้องอยู่ใน balance ให้ได้นะครับ น้ำหนักของตัวของ SKLZ Smash Bag นะครับ ก็สามารถทำให้เราเนี่ยฝึก balance ได้นะครับ stage ที่ หนึ่ง คือ body pivot นะครับ stage ที่ สอง คือเรื่องของ arm swing นะครับ จับนะครับ SKLZ Smash Bag นะครับในลักษณะนี้ ให้รู้สึกว่าตัว SKLZ Smash Bag นะครับ มันอยู่ห่างตัวได้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นการฝึก stage สอง stage ที่สามนะครับก็คือเรื่องของ visualization นะครับ เราจะตั้งนะครับตัว SKLZ Smash Bag นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เรารู้สึกเหมือนว่าเรา impact นะครับลูกกอล์ฟจริงๆ โดยที่ให้รู้สึกว่าหน้าอกของเรานะครับอยู่บริเวณที่ impact ของ SKLZ Smash Bag นะครับ ฝึกนะครับ stage หนึ่งนะครับการหมุนตัว stage สอง arm swing นะครับหนึ่ง สองและนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้เราเข้าใจถึงการออกแรงในลักษณะของการ impact นะครับสำหรับท่านนักกอล์ฟท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับ อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองนะครับ ก็สามารถติดต่อเรียนได้ที่สถาบันวันดีกรีเซ็นเตอร์นะครับ